สวัสดีครับ ผมเบิ้ลจากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้านะครับ ก่อนจะพาทุกท่านชมคลิปรีวิวรถในร้านที่มาใหม่ ผมขอรบกวนทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ให้ทุกท่านได้รับชมในคันต่อๆไป และเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรถในร้านที่จะเข้ามาใหม่นะครับ ผมจะพยายามคัดสรรรถสภาพสวย ไมล์แท้ไม่ล้มราคาเร้าใจ มาให้ทุกๆท่านในคันต่อๆไปนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ คราวนี้เราลองมาชมรถรอบคันกันนะครับ Royal Enfield Classic ห้าร้อย สีน้ำตาลนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นปีผลิต สองพันสิบเจ็ด ตรงรุ่นนะครับ สีน้ำตาลสภาพสวยเลยนะครับ ใครหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ตัวจริงรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สนใจก็เข้ามาชมรถที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านอยู่ติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ เลยซอยสุขสวัสดิ์ หกสิบสองทับสอง มา สองร้อย เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยนะครับ คันนี้นำเสนอในราคานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ใต้คลิปเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ลงให้ใต้คลิปนะครับ สนใจก็ติดต่อเพิ่มเติมผมได้เลยนะครับ หรือจะโทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง เบิ้ลนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาชมรถที่ร้านได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ตัวจริงก็สภาพสวยพร้อมใช้ครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ กุญแจสองดอกสมุดรับประกันศูนย์ครบนะครับ คันนี้ คันนี้เลขไมล์ สามพันสองร้อย โลแท้ๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับร้านอยู่ริมถนนนะครับ ต้องขออภัยถ้ามีเสียงรถวิ่งดังหน่อยนะครับ รับประกันครับ รถเครื่องยนต์สมบูรณ์ทุกจุด ระบบไฟสมบูรณ์นะครับ ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยอย่างดีนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก หนึ่ง เบิ้ลนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ